เอาขอเสียงดังๆเลยแล้ว
หากคุณชอบคุยผมจะชอบฟัง ชอบดูหนังอะไรผมจะตามใจ หากคุณชอบทาน ไม่ว่าร้านใด จะพาคุณไปชิมทุกร้านเลย จะว่าหาผมจะรีบไป อยากให้เราได้รู้ไม่ว่าเรื่องใดอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้เรื่องที่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง อยากให้เราได้รู้ว่าในหัวใจต้องการให้คุณนั้นเป็นนาย Everything ผมยินดีจะทำ หากคุณร้องเพลง ผมจะเล่นดนตรี หากคุณเหงาจะมีผมนั่งข้างๆ จากภูเขาทะเล หากคุณชอบเป็นทาง จะพาคุณไปเที่ยวทุกที่เลย
พร้อมกัน
ผมจะรีบไป จะรีบไป อยากให้เราได้รู้ไม่ว่าเรื่องใดอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้เรื่องที่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง อยากให้เราได้รู้ว่าในหัวใจต้องการให้คุณนั้นเป็นนายหญิง Everything ผมยินดีจะทำ
เอาต้องเต้น ไปเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นอันนบหนึ่งวันนะครับ ขอเสียงได้แล้ว
กี่ปี เธอก็ยังถามกัน อยู่เหมือนเดิม ฉันอยากได้อะไร ของขวัญที่ใจใจต้องการทุกที ปีใหม่ปีไหนเธอก็ยังมาถา อยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร โอ้ ฉันก็ได้แต่ถอนหายใจ แล้วพูดว่าไม่ต้องการอะไร ทั้งคำที่อยากร้องและอยากตะโกนเพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟน ได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับใช่หรือเปล่ารอเธอมานาน แล้วเมื่อไรเธอคนนี้ จะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับใช่หรือเปล่า เพียงเท่านั้น อยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ พร้อมกันพร้อมกัน รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้เธอจะได้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนแล้วได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนฉัน ใช่หรือเปล่าแต่เพียงเดียวเท่านั้น ที่ฉันอยากจะขอเธอ เป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ ขอบคุณครับ อ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนอยากกินก็กินให้มันพร้อมๆกันหน่อยสิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอออย่าอย่ามากันเป็นแบบอย่างนี้ดิ
เราเราไม่ให้กรี๊ดดีกว่าให้เรียกชื่อเรา
อ่า
อ่ะเอาเป็นหนึ่งสองปอบอสหนึ่งสองปอบอสนะโอเคนะ
อ่าอ่า เอา เอามีไม่เอาด้วย
จะเอาอะไรขึ้นมาขึ้นมาบอกจะเอาอะไร โอ้ยไม่เอาสองคนสองคนอีกทีคน
อ่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เออเออ
หนึ่งสอง
เออเออ
หนึ่งสอง
เออเออ เออเออ
พอพอพอ อ่ะวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่มินิคอนเสิร์ตของพวกเราสองคน
อ่าชื่อว่า Paul Boss on Stage นะครับ
อ่า
เมื่อกี้เห็นพวกเราเจ๊ไปแล้ว รับรองว่ามีเพลงหลัก
หลังจากนี้ก็ต้องมีอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลย
สนุกสนุกเยอะแยะมีหลากหลายอารมณ์มีทั้งเต้นทั้งร้องทั้งดราม่าทั้งอะไรอย่างงี้ก็ต้องเวลา
อ่า ติดตามกันต่อไปนะจะดราม่าหรือเปล่า
สมมติ อ่าดราม่าเวลาเวลาร้องเพลงเศร้าก็ต้องแฟนคลับก็ต้องร้องไห้ไปด้วยกัน
เศร้า
<laughs> นี่เป็นการบังคับนะ เอาหลุดหลุดโพยหลุด
โพยโพยโพย ผิดด้านผิดด้านหรือเปล่า
เอาเนื้อเพลง
มีเนื้อด้วย
เนื้อเพลงหล่นอีก
ลืม
น่าจะปริ้นมาตัวใหญ่
<laughs>